กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพความวิริยะของผมนี่จะต้องทำเสมอ เพราะเมื่อเช้าตรู่นี้ทางพรรคพวกอยู่โพ้นทะเลโทรศัพท์มาถามว่า ท่านมณฑลท่านไปฟิลิปปินส์มาเหรอ ผมก็บอกว่าเมื่อไหร่ แกก็บอกว่าไอ้ Facebook Television ที่ผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษน่ะ iPhone มันแปลมา คำว่าฟิลาเดลเฟีย ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันที่ผมอยากจะไปฟิลาเดลเฟียเพนซิลวาเนีย ซึ่งเป็นรัฐที่ตั้งของวอชิงตันส่วนฟิลาเดลเฟียนั้นอยู่ใกล้ๆเวอร์จิเนีย ที่อเมริกันชนปลูกยาสูบกันมากผมก็ได้ไปล่องมา ผมว่าอย่างนั้นเหรอแกก็กดมาให้ดูอ้าวเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้คนแปลมันบอกว่ากาลครั้งหนึ่ง ของเราที่ฟิลิปปินส์ <laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมนี่จะต้องเอาข้อมูลเสมอนะถึงจะมานำเสนอใน YouTube เพราะมันเป็นเว็บไซต์ที่บันทึกประวัติชีวิตผมจนผมตายไปแล้วคนก็ยังมาดูนะ ถ้าผมเอาความผิดมาเสนอก็ เรื่องที่ร้ายแรงมาก สำหรับชื่อเสียงและวงตระกูลชาติสุวรรณ วันนั้นผมเจออดีตเอกอัครราชทูตพอผมบอกว่าผมชื่อมณฑลชาติสุวรรณครับ ท่านก็บอกอ้าวเป็นอะไรกับท่านถวิล เป็นอะไรกับท่าน โน้นท่านนี้เยอะแยะไปหมด ทั้งท่านวิเชียรท่านอะไรก็ไม่รู้ผมก็บอกว่าก็ญาติกันนั่นแหละนามสกุลเดียวกัน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพอีกรายหนึ่งเมื่อเช้านี้ทางทวิตเตอร์ ท่านปลัดมณฑลท่านจบรามรุ่นไหนล่ะผมนี่ศิษย์เก่า ยินดีด้วยนะครับที่มาทำทวิตเตอร์เพราะว่าท่านมณฑลจบรามคำแหงผมชอบใจมาก แต่ทุกวันนี้รามคำแหงทำไมมหาวิทยาลัยมันตายไปแล้วครูบาอาจารย์หายไปไหน ผมก็เลยส่งรูปที่เป็นครุยรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สิงแดงแต่ครุยดำไปให้แกดู แล้วก็บอกว่าแหมเหมือนกันเลยกับอดีตอธิการบดีท่านได้จากไปแล้วคือท่านรังสรรค์แสงสุข ตีกอล์ฟด้วยกันกับผม ผมไปบรรยายที่รามคำแหงยุคสมัยคุณจตุพรพรหมพันธ์ยุคคุณ วัชระเพชรทองนี่เชิญผมไปบ่อย อาจารย์รังสรรค์เห็นผมพุ่งเข้ามาก่อนเลยสวัสดีน้องปลัดแรมโบ้ มหาวิทยาลัยรามคำแหงดีใจที่น้องนี่ได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องทางประชาธิปไตยนะ มหาวิทยาลัยเรามีชื่อเสียงมาก ผมก็เรื่องอะไรจะไปขัดของอาจารย์ ก็ตามน้ำไป เช้านี้ไอ้พรรคพวกเพื่อนฝูงผมมาวิ่งงานว่าให้ช่วยไป เคลียร์กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครหน่อย เรื่องการจัดตั้งตลาด รู้สึกมันไถกันเยอะตั้งแต่นายกเทศมนตรียาวไปจนถึงไอ้ท้องถิ่นจังหวัด ผมก็ว่ามันไถตลอดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหลายกฎหมายรวมทั้งกฎหมายสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ต้องห่วงคุยไปคุยมาคุยเรื่องอดีต ไอ้เพื่อนสนิทผมนี่ผมนึกว่ามันเชื่อผมแล้วนะมันบอกว่านี่เมียท่าน ปลัดกระทรวงยุติธรรม บอกว่าท่านปลัดไม่ได้เดินจริงหรอก สองพัน กิโลเมตร ภูเก็ตปัตตานีปัตตานีกรุงเทพ ขึ้นรถตลอดแน่รู้ดิครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ มันว่าผมขึ้นรถตลอดไม่ได้เดินจริง ผมก็เลยด่าแม่มันว่าขี้เกียจไปติดตามงานให้มันแล้ว แค่ประวัติชีวิตบุคคลของคนคนหนึ่งที่ทำมาจริงจังมีหลักฐานมีภาพถ่ายมีหนังสือพิมพ์ทีวีออกเยอะแยะ มันยังไม่เชื่อเลยว่าผมเดินจริง สามสี่ตัวอย่างไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับท่านที่เคารพเพราะผมก็คือบุคคลสาธารณะคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องมาตอกย้ำ ว่า จำเป็นที่จะต้องมาพูดมาคุยทางโลกโซเชียลสม่ำเสมอ เพราะคนที่ไม่รู้ข้อมูลนี่มันยกเมฆมาเยอะมากเหมือนกับดอกเตอร์ณรงค์เพชรประเสริฐเจอผมแกบอกปลัดทักษิณโอนเงินมาแล้วยังเดือนนี้ แต่ข่าวว่าเดือนละสามล้านรับจ้างทำ YouTube Facebook โลกโซเชียล ผมก็ด่าแม่แกบอกจบด็อกเตอร์มาจากไหนไอ้พวกใจครบจบแน่หรือเปล่าด็อกเตอร์กัมมาลอ หลายท่านบอกโอ้โหท่านปลัดแรมโบ้ทำไมตอนนี้ทรยศทักษิณ ผมนี่ไม่ชอบเลยคนไม่ซื่อสัตย์ต่อบุคคลที่มีพระคุณต่อตนเอง คนเราต้อง กตัญญูกะตะเวทิตาคุณนะผมหลอกเรื่องอะไรอีกเนี่ย ก็แกบอกว่านี่ไปเที่ยวยุบหมู่บ้านเสื้อแดงนี่แรมโบ้แรมโบ้ ทำไมถึงเป็นคนเช่นนี้ผมก็ด่าแม่ไปอีกบอกมึงบ้าไปแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูไอ้สุพรอัฏฐาวงศ์กับปลัดเปรมโบ้หน้าตามันความหล่อความสง่างามคุยเคยลูกหลานมันต่างกันลิบลับมึงจะบ้าเหรอ มันบอกก็ไม่รู้แหละแรมโบ้ก็คือคุณนั่นแหละเห็นไหมครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี่ผมก็จะต้องตอกย้ำอยู่บ่อยๆว่าไอ้สังคมนี้นี่ผู้คนที่จบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีไม่ได้จะฉลาดอะไรเลยหนึ่งมันไม่ฟังสองมันไม่คิดสามมันไม่ถามสี่มันไม่เขียนเพราะฉะนั้นความโง่ก็จึงตราตรึงอยู่ทั่วไป สุดท้ายก็บอกว่ามาแล้ว คนดีของประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะมากู้ชาติ เป็นผู้ที่จะทำให้ความซื่อสัตย์สุจริตกลับมาคืนสู่แผ่นดิน น้องชมพู่และน้องการ วันที่หกสิบสองก็ไปแล้ว นี่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพเพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณสื่อโลกโซเชียล ที่ทำให้ผมได้นำข้อมูลต่างๆมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบ คนที่ฉลาดไปแล้วก็คือบัวเหนือน้ำ บัวกลางน้ำและบัวกำลังโผล่พ้นน้ำ แต่ประเทศไทยเรานี่พวกบัวใต้ตมนี่มันมีมากมายเหลือเกินนะครับท่านที่เคารพ จึงจำเป็นที่จะต้องจุดไฟความคิดพิชิตมวลมารประสานปัญญานำหน้าเปลี่ยนแปลง แค่แรมโบ้มันยังแยกไม่ออกเลย ว่าผมนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณนั้น กับนายสุพรอัฐาวงศ์เนี่ยมันคนละคนกัน ในเมื่อยังแยกไม่ออกมันก็มีคนบางประเภทที่มาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียล มาอ้างว่ามันเป็นตำรวจนะครับท่านที่เคารพครับด่าผมแหลกเลยว่าโอ้ยไอ้ปลัดปัญญาอ่อนไอ้ขี้เธอจะมาเสนอแยกกรมสอบสวนแยกตำรวจแยกหมายจับให้ผู้พิพากษาไม่ลงหมายจับทำไมไอ้ปลัดปัญญาอ่อน ก็พูดกันไปพูดกันมาผมก็ว่าเอ็งปัญญาแข็งจังแล้วรู้ไหมว่าประเทศไทยที่การปกครองก็มีสามส่วนคือราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่น สมุหานายกคือกระทรวงมหาดไทยสมุหกลาโหมคือกระทรวงกลาโหมทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยกระทรวงมหาดไทยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายกรัฐมนตรีของจังหวัดนายอำเภอเป็นนายกรัฐมนตรีของอำเภอเขามีสมุนบริวารรับใช้คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นมือปืนที่สามารถ ยกขบวนมาล้อมศาลากลางหรืออำเภอได้ทุกเวลาถ้าหากว่ามีการเป่านกหวีด แล้วก็มีข้าราชการฝ่ายปกครองเต็มไปหมดเลย ทุกทั่วหัวระแหง อันนี้แหละเขาเรียกว่าอำนาจมหาดไทยเพราะฉะนั้นใครจะไปแตะต้องตามที่คุณเสนอนะมันไม่ได้หรอก แต่การเสนอเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ช่วยกันคิดแต่คุณอย่ามาดูหมิ่นผมที่ว่าปัญญาอ่อน เพราะว่าปัญญาอ่อนไม่ได้ถ้าผมยังแยกแยะออกว่าประเทศนี้มันมีการปกครองราชการบริหารส่วนกลางราชการบริหารส่วนภูมิภาคราชการบริหารส่วนท้องถิ่นแต่คุณมันยังปัญญาแข็งเหลือเกินคือใส่อะไรไม่ลง มันก็ทำดีกับผมสักพักมันก็โกรธทำมาแซะอีกบอกว่านี่ แล้วทำไมยังใช้ยศนายหมวดเอกอยู่ลาออกจากกระทรวงมหาดไทยมาเกือบสามสิบปีแล้ว ผมบอกเอาถ้างั้นมึงก็ไปถามพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลปพิบูลสงครามสิตายมาตั้งห้าหกสิบปีแล้วทำไมเขายังใช้ยศอยู่ แสดงถึงความไม่เข้าใจเป็นการขี้เท่ออย่างรุนแรงเลยมันเป็นข้าราชการตำรวจได้ยังไง ยศพระราชทานของพระมหากษัตริย์นั้นคนจะเลิกใช้ได้ ต้องถูกถอดยศแบบร้อยโทพัชรพรหมเผ่า หรือถูกถอดยศแบบว่าที่ร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ที่นี้ของว่าที่ร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่นะครับท่านผู้ฟังผมยังไม่เห็นมีหนังสือถอดยศนะแต่ว่าที่ พัชรพรหมเผ่าเนี่ยร้อยโทพัชรพรหมเผ่าคนถอดยศก็คือนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้นจู่ๆไม่รู้มาได้ยังไงร้อยเอกเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ต้องคนฟ้าสงสัยกัน สรุปฟาร์มเช้านี้เบาๆนะครับวันจันทร์นี่นะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีข้อมูลไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานมายืนยันสิ่งที่ตนเองคิดเห็นนั้น เพราะว่าประเทศเรายังลำบากมากในการที่จะพัฒนาประชาธิปไตยและในการที่จะเสริมสร้างการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนและก็ยากยิ่งที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ตกกระป๋องไปในปีนี้หรือปีหน้า หลายคนมาด่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธเสียยกใหญ่หาว่าเป็นซากเดนเผด็จการเป็นพวกอีแอบ อยู่ๆมาสนับสนุนผมก็เลยช่วยกันไว้เพราะว่าท่านชราแล้วอายุตั้งแปดสิบแปดไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ท่านไม่มีประโยชน์อะไรในการชิงอำนาจกับใครเขาแล้วแต่ว่าไอ้พวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่หลายตัวนี่แหละจะต้องประนามหยามเหยียดมันคือนางศรีนวลบุญลือและใครต่อใครหลอกลวงประชาชนว่าอยู่พรรคอนาคตใหม่เสร็จแล้วพอได้ดิบได้ดีมันก็ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยบ้างไปอยู่กับเสียโน่นเสียนี่บ้างนั่นมันซื้อกันทั้งนั้นแหละครับมันไม่มีหลักฐานหรอกแต่เขาเรียกว่าซื้อทั้งทางตรงและทางอ้อมทำไมไม่ประนามหยามหมิ่นพวกนั้นคือพวกขายวิญญาณตามหลักการแล้วก็ต้องมาสลักชื่อบนหนังหมาขี้เรือนแบบยุคพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย ตอนที่ผมเป็นนักศึกษาก็ช่วยกันไปเขียนบนหลังหมาด้วยนะครับที่หน้าสภา อยู่พรรคสังคมนิยมมาตอนหลังนี่แหมปรากฏว่าพอมีการซื้อตัวขายตัวตัวเองก็เปลี่ยนพรรคไปทันที อันนี้ควรจะประนามแต่กลับไม่ประนามมาเที่ยวด่าบิ๊กจิ๋วอย่างโน้นอย่างนี้ ไอ้พวกแนวร่วมประชาธิปไตยเพื่อนผมหลายคนก็หาว่ายังเพิ่ง หย่านมบ้างเพิ่งกินนมใหม่บ้างคืออุบาทเนี่ยครับท่านผู้ฟังข้อมูลไม่มีในส่วนดีของคนซึ่งสามารถละทิ้งผู้บัญชาการทหารบกได้ ในขณะที่คนอื่นนะรึบๆๆจะต่ออายุอยู่พลเอกชวลิตยงใจยุทธความดีงามตรงนี้นี่เป็นเรื่องที่เราควรจะยกย่องสรรเสริญเพราะสละแล้วซึ่งตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารรัฐประหารก็ได้ ยุบสภาก็ได้แต่ท่านไม่ทำกลับไม่มองเห็นแล้วมาเที่ยวด่า เพราะอะไรพวกนี้มันถูกฝังหัวจากไอ้พวกสาวกพรรคประชาธิปัตย์นายชวน พลเอกสุจินดาคราประยูรยังทำหน้าสั่นด่าผมจำได้ออกทีวีพลเอกชวลิตยงใจยุทธกำลังนำสภาเปรซิเดียมมาใช้ในประเทศไทยเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สวัสดีครับ